สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ Hello dear friend, everyone is very happy นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารผัดเผ็ดปลาหมึกกับหมูนะคะ ผัดเผ็ดนะคะ เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ เครื่องปรุงก็มีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือปลาหมึกนะคะ ปลาหมึก นี่ก็พริกที่เราผสมแล้วนะคะ ผสมไปแล้วนะคะ นี่ก็เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ อันนี้โหระพานะคะ โหระพาสดๆเลยนะคะ จากต้นนะคะ จากต้นเราเองนะคะ นี่ก็คือนะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะ ไม่ใช่หน่อไม้ดองนะคะ เขาเอามาต้มนะคะ เป็นหน่อไม้สดนะคะ เอามาต้มนะคะ นี่คือโหระพาสดนะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะ อาหารทุกชนิดนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟก่อนนะคะ ค่ะ เปิดไฟนะคะ เพื่อจะให้ไฟนี่นะคะร้อนนะคะ นี่นะคะ ให้ไฟร้อนนะคะ เราเอาน้ำขึ้นก่อนเดี๋ยวมันจะเดือดมากนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาผัดนะคะปลาหมึกนะคะปลาหมึกสดนะคะ นะคะปลาหมึกสดนี่ค่ะปลาหมึกสด นี่นะคะ เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูเนื้อหมูนะคะ ก็มีโหระพาค่ะที่ให้ชมไปนะคะ นะคะ ทุกๆอย่างนะคะนี่เครื่องปรุงหมดเลยทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ค่ะเราก็ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันไปนะคะ นี่ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ให้เครื่องแบบไม่ต้องร้อนมากนะคะ เราก็หรี่ไฟก่อนนะคะ อีกสักนิดนึงนะคะ หรี่ไฟให้เบาๆนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำพริกเนี่ยพริกนี่นะคะ เราก็ผสมแล้วนะคะ นี่นะคะ ผสมเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ใส่ลงไปละเดือดแล้วร้อนแล้วค่ะ นะคะ นี่นะคะ นะคะก็ดูตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดปลาหมึกนะคะ ผัดเผ็ดปลาหมึกค่ะ นะคะแล้วเราก็ต้องเอาน้ำใส่ไปหน่อยนึงนะคะ น้ำใส่ไปหน่อยนึงค่ะ เครื่องเราปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราแค่คั่วนะคะ คั่วนี่ค่ะเดี๋ยวเอาน้ำใส่นิดนึง นะคะ ค่ะเราจะใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้เขาขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ นะคะ นี่ค่ะ เพราะเครื่องปรุงเราใส่ไปแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนะคะเราจะได้มีคลิปอาหารดีๆมานำเสนอนะคะ ทุกเช้านี่นะคะผัดเผ็ดนะคะปลาหมึกกับหมูนะคะ ค่ะหน่อไม้ค่ะหน่อไม้สดนะคะ ไม่ใช่หน่อไม้สดนะคะ หน่อไม้เขาต้มมาแล้วนะคะ แล้วมันก็เลยเหลืองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเคี่ยวให้เหลืองเลยนะคะ เคี่ยวให้เหลืองนะคะเติมน้ำมันไปอีกนะคะเคี่ยวให้เหลืองนะคะ เราก็ใส่เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ ค่ะเอาเนื้อหมูลงไปก่อนนะคะปลาหมึกจะลงที่หลังนะคะ ปลาหมึกเพราะว่าปลาหมึกเขาจะสุกเร็วนะคะ ค่ะ นี่นะ ค่ะเคี่ยวให้เหลืองแล้วปลาหมึกลงที่หลังนะคะ ค่ะเราใส่น้ำไปหน่อยนึงนะคะ ใส่น้ำหน่อยนะคะแล้วเราก็คั่วให้ร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะเราก็เปิดไฟอีกนิดนึง ขอโทษนะคะ เราพลิกไม่ได้เลยกลิ่นพริกไม่ได้ค่ะตามทุกครั้งเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเคี่ยวให้เหลืองๆหน่อยนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เนื้อหมูก็สุกก่อนแล้วเราค่อยใส่ปลาหมึกนะคะแล้วเราก็ใส่หน่อไม้นี่นะคะ นี่นะคะ หน่อไม้เราหั่นให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะคะ มันจะดูน่าทาน ดูน่าทานเลยนะคะ ค่ะให้เนื้อหมูสุกนะคะ ค่ะแล้วก็ใช้เนี่ยค่ะโหระพาสดๆนะคะเราจะเด็ดมาจากต้นเลยตอนเช้านะคะเราจะทำแล้วก็เด็ดมานะคะ ค่ะนี่เราก็ใส่ปลาหมึกนะคะปลาหมึกไปเลยนะคะ ค่ะใส่ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกสดนะคะ ค่ะ ปลาหมึกสดนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหน่อยค่ะจัมโบ้จัมโบ้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะชอบกินชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยใส่หน่อไม้ที่หลังค่ะเครื่องปรุงเราปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วกะถูกนะคะกะประมาณพอดีนะคะ ถ้าให้ร้อนจัดๆนะคะแล้วก็ใส่ไม้ไปนะคะหน่อไม้นี่นะคะเวลานั้นเราต้องมาต้มมาลวกอีกทีนะคะ มาต้มมาลวกอีกทีนะคะค่ะมาค่ะนะต้มก็ จะใส่ผักเลยนะคะ ค่ะเอาหมูนะคะเอาปลาหมึกให้เขาไอ้นั่นก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกสดกับเนื้อหมูนะคะใส่รวมกันนะคะ นะคะ พอเสร็จนะคะพอเสร็จแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะหน่อไม้นะคะ ใส่หน่อไม้ไปนะคะ นี่ค่ะนะคะผัดเผ็ดปลาหมึกหมูหน่อไม้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ นี่นะคะให้เขาร้อนอีกทีนะคะหน่อไม้เราสุกแล้วเพราะเราต้มมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะค่ะของในนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็รอ เราเพิ่มน้ำนะคะน้ำกรองเรานะคะเพิ่มน้ำไปนะคะ ให้เขาละเอียดนะคะถ้าเป็นน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกหน่อยนะคะ นะคะ นี่นะคะ นะคะให้ดูนะคะมันจะมีรสอร่อยนะคะ เติมน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะน้ำปลาอีกนิดหนึ่งนะคะกำลังจะอร่อย แล้วก็เติมน้ำปลาไปนะคะ อีกนิดหนึ่งนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเขาเดือดนะคะ แล้วเราพอเดือดปุ๊บนะคะเราก็ใส่โหระพาโรยหน้านะคะ ให้โรยหน้าให้เขาสวยๆนะคะนี่โหระพาสดชอบกินผักนะคะที่นี่ โหระพาเราใส่ไปเลยนะคะเสร็จแล้วแหละนะคะ ร้อนแล้วนะคะ นี่นะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ โหระพาบ้านเราเยอะ นะคะกินผักเยอะๆดีนะคะ ยิ่งโหระพานะคะเป็นบำรุงนะคะบำรุง ในร่างกายนะคะบำรุงเลือดมั่งบำรุงทุกส่วนนะคะดีค่ะใครกินได้ดีมากเลยนะคะแต่ของเรานี่ปลอดสารพิษนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผัดหมึกนะคะ ผัดปลาหมึกนะคะหน่อไม้สดกับหมูนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ใส่นะคะ เอาจานมาใส่นะคะ ค่ะแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะสุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะปิดแก๊สได้เลยนะคะ ค่ะปิดแก๊สนะคะเราก็จะตักมาให้กินกับข้าวร้อนๆนะคะ กินกับข้าวร้อนๆนะคะ นี่เนื้อปลาหมึกนะคะเนี่ยนะคะ นี่นะคะกับหมูนะคะ เราก็กินกับข้าวร้อนๆนะ นี่นะคะเห็นไหมคะ แล้วก็มีน้ำขลุกขลิกหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ มีน้ำขลุกขลิกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว ค่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือนะคะ ผัดปลาหมึกนะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ไม่ใช่หน่อไม้ต้มนะคะ ต้มแล้วแล้วก็เราก็เอามาต้มอีกทีนะคะ หน่อไม้นะคะ กินคู่โหระพา ดิบๆนี้ได้เลยนะคะ ใบโหระพาดิบๆได้นะคะ แล้วส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ มารับ ชมและก็ทานนะคะ ผัดเผ็ดปลาหมึกหน่อไม้นะคะ กับหมูนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ จงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะ ค่ะบุญรักษานะคะ บุญรักษานะคะ ก็พระคุ้มครองนะคะ เพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่อยู่ณที่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะนี่ค่ะ คือผัดเผ็ดปลาหมึกนะคะ มาชมใกล้ๆเลยนะคะค่ะ ผัดเผ็ดนะคะแล้วก็จะเติมนี่อีกทีนะคะ นี่ค่ะเนื้อหมูนะคะ เนี่ยนะคะเนื้อหมูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะค่ะนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนที่รักทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะอาหารนะคะผัดเผ็ดปลาหมึกใส่หมูแล้วก็หน่อไม้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะที่เข้ามาชมนะคะ ค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะ ก็จะมีคลิปดีๆมานำเสนอนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ค่ะทานกับข้าวร้อนๆค่ะ